Say hi ค่ะทุกคนสวยได้ไม่ยากมาพบกับทุกคนแล้วนะคะ เพราะว่าไรวันนี้วันเสาร์ค่ะทุกคนค่ะ เป็นประจำที่ทุกวันเสาร์นะคะ หญิงพี่จะมีคลิปดีๆ มาแชร์มาแบ่งปันให้ทุกคนในวันนี้ค่ะ คลิปวันนี้นะคะ ถูกใจสาวกเซรั่มแน่นอน เพราะเซรั่มของเราในวันนี้ไม่ใช่เซรั่มธรรมดา แต่เป็นเซรั่มในตำนานและไม่ได้มาตัวเดียวมาถึง ห้า ตัว ถ้าใครอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างไปชมพร้อมกันค่ะ เซรั่มของเราทั้ง ห้า ตัวค่ะทุกคนค่ะ เห็นกันไปในหน้าปกแล้วเนาะ ก็จะมีเหล่านี้ค่ะทุกคนค่ะ เพราะอะไรถึงมีคลิปนี้ขึ้นมา เพราะว่าพี่อ้อมอยากเปรียบเทียบให้ฟังนะคะ ว่าเซรั่มแต่ละตัวเนี่ยมันต่างกันยังไง มันมีส่วนผสมหลักคืออะไรและใครเหมาะที่จะใช้เซรั่มเหล่านี้บ้าง จะได้ใช้กันอย่างถูกโรค ถูกผิว เลือกกันได้แบบคุ้มค่า คุ้มราคา แล้วก็ได้ประสิทธิภาพจริงๆ เพราะคนบอกว่าดีบอกว่าดีอ่ะมันอาจจะไม่ได้ดีสำหรับผิวของเราจริงๆก็ได้ค่ะทุกคนค่ะ และเหตุผลที่ไม่ได้มาตัวสองตัวหยอกๆมาถึงห้าตัว เพราะว่าพี่อ้อมเชื่อว่าทุกคนคงจะมีปัญหาเหมือนหญิงพี่คือมีเซรั่มที่ตัวเองชอบอยู่แล้ว แต่พอคนอื่นบอกว่าตัวนี้ก็ดีนะ เราก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะเซรั่มที่เราใช้อยู่เนี่ยมันแตกต่างจากตัวที่เขาบอกว่ามันดียังไง ก็เลยมารีวิวปึ้ง ห้า ตัวให้ได้ชมกันเลยดีกว่า จะได้รู้ว่าแต่ละตัวเนี่ยเหมาะสำหรับใครนะคะเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือ Sulwhasoo ทุกคนค่ะ ตัวนี้ Sulwhasoo First Care Serum นะคะ ส่วนผสมหลักของเขาเป็นโสมของเกาหลีเกาใจ ชื่อของเขาคือ First Care Serum เพราะฉะนั้นคือเป็นขั้นตอนก่อนการลงเซรั่มนั่นเอง อิทธิฤทธิ์ฤทธิเดชของเขาที่ยืนหนึ่งในใจไม่มีแบรนด์ไหนที่ให้ได้เหมือน Sulwhasoo ตัวนี้ นั่นก็คือเขาทำให้เซรั่มและสกินแคร์ที่เราใช้อยู่เนี่ยมีประสิทธิภาพและเห็นผลจริงๆค่ะยู พี่อ้อมนะคะก็คือแบบมีวิธีลักไก่ ถ้าพี่อ้อมใช้ Sulwhasoo First Care แล้วพี่อ้อมไม่ใช้น้ำตบ เพราะอิทธิฤทธิ์ฤทธิเดชอะพอๆกับแบบน้ำตบแต่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นการประหยัดตังค์ของหญิงพี่นั่นแหละแกเกินเรื่องแกนราวของฉัน เป็นการแบบ save เงินในกระเป๋าของฉันแต่ผิวยังดีอยู่และใช้ได้จริงใครที่แบบว่ามีปัญหาเดียวกันนะคะ อยากจะประหยัดเงินในกระเป๋าก็ใช้แบบนี้เหมือนกันนะคะ คุณน้องคะและสิ่งนี้นะคะเขาจะเป็นเหมือนตัวแบบเชิญชวน เมื่อเราลงตัวนี้ไปเขาจะไปเตือนผิวเธอเธอเตรียมพร้อมนะ เดี๋ยวจะมีเซรั่มลงมา พอลงเซรั่มไป เขาก็จะดึงเซรั่มของเขาของเราเนี่ยเข้าผิวไปเธอเธอเข้ามาบำรุงผิวพรรณกันเหมือนเป็นตัว พี อาร์ เชิญชวนให้สิ่งดีๆเนี่ยเข้าไปในผิว ก็เลยทำให้กระบวนการในการดูแลผิวของเราเนี่ยดีมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งเดียวในใจที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ที่พี่อ้อมใช้อยู่เนี่ยเห็นประสิทธิภาพจริงๆ ใครมีปัญหาคือสกินแคร์ที่ใช้อยู่ มันไม่หือไม่เอือหญิงพี่ แก add Sulwhasoo First Care Serum เข้าไป ปัง สิ่งที่แกใช้อยู่คือปัง แต่สำหรับใครสายคุ้ม อยากใช้พี่ที่อยากจะคุ้ม แกตัดน้ำตบออกแล้วแกก็ใช้สิ่งนี้ ก็ปังไม่ไหวเหมือนกัน ได้ผลเหมือนกัน ความปังเกิดขึ้น ฉันบอกเลยอะให้ดูกันใกล้ๆอีกหนึ่งรอบนะคะ Sulwhasoo First Care Serum รายละเอียดผลิตภัณฑ์ช่องทางในการซื้อ ลิงก์ในการซื้อพี่อ้อมใส่ให้ด้านล่างนะคะ เลื่อนลงไปดูกันได้เลย และคลิปนี้ no spon ทุกตัวหญิงพี่ซื้อเองหมดเลย ต่อไปเซรั่มตัวที่สอง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ ต้องบอกว่าไม่เคยเปลี่ยนใจ คนดีคนเดิมฉันขาดเธอไม่ได้ เป็นเซรั่มตัวดังตั้งแต่รุ่นแม่ส่งตรงจนถึงรุ่นลูก ใช้แล้วก็ยังไม่ผิดหวังค่ะ ตัวนี้คือ Estee Lauder Advanced Night Repair สิ่งนี้นะคะทุกคนค่ะ ส่วนผสมหลักของทาง เอสเต้ นั่นก็คือเป็นจุลินทรีย์เอกสิทธิ์ของ Estee Lauder ที่เขาเคลมว่าดูแลผิวจนถึงชั้น ดี เอ็น เอ เลยแกนะคะทำได้จริงถึง ดี เอ็น เอ หรือเปล่าฉันไม่รู้ แต่ฉันรู้ว่ามันถูกโลกกับฉันมาก คือฉันรักสิ่งนี้มาก ทาครีม ทาให้จนถึงกรอบหน้าแล้วก็ลำคอนะคะ หญิงพี่เดี๋ยวแปะคลิปให้ คลิปที่เกิดความผิดพลาดของตัวหญิงพี่ในการทาครีม ทาไม่ถึงกรอบหน้า หน้าเป็นชะนีไม่ได้นะคะ อ่ะไป เพราะว่าทุกสัดส่วนของผิวมีปัญหาหมดนะคะอ่ะ กลับมาเข้าเรื่อง ตัวนี้เขาช่วยเรื่องอะไรคะหญิงพี่ขาจุลินทรีย์ตัวนี้ เขากู้ผิวได้ดีมากแก ทุกครั้งที่ผิวโทรม ผิวไม่พร้อม ผิวไม่โอเค ผิวไม่ perfect ผิวแบบว่าโหยหาความรักความเมตตา สิ่งนี้เป็นสิ่งเดียวเสมอที่จะช่วยทำให้ผิวของพี่เนี่ยกลับมาดีเป็นคนดีคนเดิม กลับมาเป็นสกาวใจได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณน้องขากับ Estee Lauder Advanced Night Repair ส่วนผสมหลักของเขาเนี่ยจะเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรา เลยทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความผุดผ่องที่เกิดขึ้นจากความชุ่มชื่น ผุดผ่องไม่ใช่ความขาว ถ้าใครบอกแกว่าสิ่งนี้ช่วยเรื่องความขาว เขาโกหก เพราะว่าส่วนผสมที่มีอยู่ในนี้ มันไม่มี whitening ไม่ได้ช่วยเรื่องความขาวของผิวเลยแม้แต่น้อยนะคะ คุณน้องขาสิ่งนี้ช่วยฟื้นฟู ช่วยกู้ ช่วยทำให้ผิวที่โทรมเนี่ยกลับมาดีขึ้นได้ นอนน้อยผิวหอยตัวนี้ตอบโจทย์ นะคะ แล้วก็จุดหมายปลายทางอีกหนึ่งจุดนั่นคือช่วยเรื่อง anti aging เรื่องผิวแก่ผิวชราอะไรแบบนี้ โอ๊ยพูดก็ช้ำใจนะคะ เป็นเสียงเบาๆที่พูดทีไรก็เจ็บใจทุกที แต่มันก็คือความจริงเราก็ต้องยอมรับนะคะ ก็จะทำผิวของเราเนี่ยชุ่มชื่นขึ้นฟูขึ้นพอฟูขึ้นก็จะมีความแบบว่าผุดผ่องจากผิวขึ้นมาแบบนี้นะคะ ใครผิวโทรมใครผิวไม่ไหวแล้วแม่ ผิวแบบโหยหาความรักความเมตตาสิ่งนี้ยังคงเป็นสิ่งเดียว ที่ให้ได้ที่แบรนด์อื่นไม่สามารถให้ได้ Estee Lauder Advanced Night Repair ยังคงเป็นสิ่งที่กอบกู้ผิวของฉันได้ดีที่สุด ยังคงเป็นแบบว่า มนุษย์กู้โลกกู้ผิวของฉันยังคงเป็นสิ่งที่ยืนหนึ่งในใจเสมอสำหรับ Estee Lauder Advanced Night Repair นะคะ ใครมีปัญหาเรื่องอผิวโทรมผิวไม่ผุดพองอะไรอย่างเงี้ย ไปสิ่งนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่อง anti aging ด้วยนะคะ ต่อไปเมื่อพูดถึง Estee Lauder เนาะสิ่งที่จะไม่พูดถึงเลยไม่ได้เขาเป็นแบบ เหมือนเป็นสิ่งที่แบบเดินมาคู่กันตลอดเวลา มีสิ่งนี้ก็ต้องถามถึงสิ่งนี้นะคะ พี่อ้อมเคยทำรีวิวเปรียบเทียบ สอง ตัวนี้แบบชัดๆเอาไว้แล้วนะคะ ระหว่าง Lancôme Génifique กับ Estee Lauder Advanced Night Repair เดี๋ยวแปะการ์ดให้นะคะ ก็จะเป็นแบบเจาะลึกกว่านี้อีกนิดนึง อันนี้จะพูดแบบว่า ง่ายๆ สั้นๆนะคะ สิ่งนี้ส่วนผสมหลักของเขาคือ prebiotic probiotic ถ้ามาเจาะความหมายกันดีๆ prebiotic probiotic มันก็คือจุลินทรีย์นั่นแหละ มันก็เหมือนเอสเต้แต่เอสเต้เขาใช้จุลินทรีย์เอกสิทธิ์เฉพาะ Estee Lauder อันนี้ก็เลยใช้คำว่า prebiotic probiotic ขึ้นมา แต่ก็เข้าใจง่ายคือจุลินทรีย์นั่นแหละนะคะ สิ่งนี้นะคะมีส่วนผสมอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนั่นคือมีอนุพันธ์วิตามินซี ก็เลยจะทำให้ผิวของเราเนี่ย กระจ่างใสขึ้นได้ด้วยวิตามินซี สิ่งนี้ช่วยเรื่องความกระจ่างใสได้จริง เพราะว่าอนุพันธ์วิตามินซีเนี่ยอยู่ในลำดับต้นๆ แล้วก็พรีไบโอติกโปรไบโอติกเนี่ยช่วยให้ผิวของคุณแข็งแรงนะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์เหล่านี้เป็นจุลินทรีย์ที่ดีที่อยู่กับผิวที่ดีเท่านั้นทำให้ผิวแข็งแรงด้วยจุลินทรีย์ที่มีอยู่ตามธรรมชาติของผิวของเราอยู่แล้ว นั่นเองทำความเข้าใจกันง่ายๆ แล้วก็ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสด้วย เพราะฉะนั้นใครอยากให้ผิวของตัวเองแข็งแรงและกระจ่างใสตัวนี้ตอบโจทย์แกพุ่งไปเลย หลายคนใช้แล้วชอบหญิงพี่ใช้เองก็ชอบนะคะ เนื้อสัมผัส เนื้อเดียวกับเอสเต้เลย เนื้อเดียวเอสเต้แต่ Estee Lauder ไม่มีน้ำหอม Génifique จะมีน้ำหอมนะ เนื้อเหมือนกันซึมไวเหมือนกัน แต่ความสีของผลิตภัณฑ์อะตัวเอสเต้จะมีความแบบเหลืองๆนิดๆแต่ตัวนี้จะมีความใส แต่เนื้อเดียวกัน texture เดียวกันทาซึมเหมือนกันชุ่มชื่นเหมือนกัน เหมือนกันเกือบหมดนะคะ แต่แตกต่างกันแค่ตัวนี้มีความใสเข้ามา แต่ Estee Lauder Advanced Night Repair เนี่ยช่วยเรื่อง anti aging กับฟื้นฟูผิว ง่ายๆ สั้นๆ เข้าใจง่าย ต่อไปค่ะทุกคนค่ะ Clarins Double Serum ตัวนี้เป็นเซรั่มในตำนาน ที่ยืนหนึ่งเรื่องความชุ่มชื่น ส่วนผสมหลักของเขานั่นก็คือ oil จากธรรมชาติ ฉันขีดเส้นใต้ สามสิบสอง ล้านเส้นว่าเป็น oil จากธรรมชาติที่ดีต่อผิว ช่วยเรื่องการ antioxidant ของผิว และก็ช่วยเรื่อง anti aging ได้ดีมาก เพราะว่าความ anti aging ที่เกิดขึ้น นั่นก็คือความชุ่มชื่นใต้ผิวของเราไม่เพียงพอ สิ่งนี้ช่วยได้ ใครผิวแห้ง ใครผิวเริ่ม anti aging ตัวนี้พี่อ้อม เชียร์สุดใจขาดดิ้น และเขาเป็น oil เป็นความชุ่มชื่น หนึ่งเดียวที่แบรนด์อื่นให้ไม่ได้ค่ะ ตัว oil ของเขาอ่ะ มันกำลังดีมากๆอ่ะ บีบออกมาหนึ่งครั้งเนี่ย ตัว oil กับเซรั่มที่ออกมามันเท่ากัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสิ่งไหนที่ออกมาเยอะไปหรือน้อยไป บางแบรนด์ที่เราเคยเจอคือ oil ออกเยอะเกินไปบ้างเซรั่มออกเยอะเกินไปว่าเมื่อก่อนอะตัวนี้เขาทำแบบเป็นครึ่งๆ พอเวลาเนื้อเซรั่มกับ oil ออกมา มันไม่เสถียรเขาก็เลยไปปรับเปลี่ยนให้หนึ่งปั๊มเนี่ยออกมาพร้อมกันไปเลยคือมันดีมากมันเสถียรมากแก แล้วก็เป็นความชุ่มชื่นกำลังดีอ่ะใครที่กลัว oil กลัวว่าเฮ้ยมันจะชุ่มชื่นเกินไปหรือเปล่าคะพี่แกอย่ากลัวแกเจอตัวนี้แล้วแกจะเทใจให้หมดใจจริงๆคือมันมันชุ่มชื่นกำลังดีคือแบบผิวเห็นไหมทาปุ๊บ ความผ่องความ glass skin ของผิวอ่ะมันออกมาจริงๆค่ะคุณน้องค่ะแล้วก็ใช้ต่อไปในระยะยาวอ่ะ anti aging ได้จริงๆนะคะ มันจะสตาร์ฟผิวของเราเออพี่อ้อมใช้คำว่าเออช่วยสตาร์ฟผิวอยากให้ทุกคนเนี่ยเจอสกินแคร์ที่ถูกโรคถูกผิวกับตัวเองจริงๆนะคะเพราะว่ามันเป็นประโยชน์มากๆเมื่อเราเจอสกินแคร์ที่ถูกโรคถูกผิวกับตัวเองแล้วว่ามันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยดีแบบนี้ไปในระยะยาวๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นสรุปกันอีกหนึ่งรอบใครอยากได้ความชุ่มชื่นแล้วก็ anti aging ตัวนี้เป็นตัวเดียวที่ให้ความชุ่มชื่นได้ดีที่สุดเมื่อเทียบกับทั้งสี่ตัวที่พูดมาเมื่อสักครู่ตัวนี้ชุ่มชื่นดีที่สุดไม่ต้องใช้มอยเจอไรเซอร์ตามก็ได้แต่ แนะนำให้ใช้เพราะว่าเขาจะได้ล็อกล็อกให้เซรั่มที่ดีเนี่ยอยู่กับผิวของเราล็อกตัวไว้ อยู่กับผิวดูแลผิวแบบนี้ต่อไปนะห้ามระเหยออกไปเพราะว่าถ้าคุณเนี่ยไม่ทามอยเจอไรเซอร์ล็อกไว้อะค่ะระหว่างวันเราเจอความชื้นเราเจอแสงแดดเราเจอความร้อนเนี่ย สิ่งดีๆที่เราบำรุงไปมันก็จะระเหยออกไป ตามผิวเพราะฉะนั้นคือล็อกผิวไว้ด้วยมอยเจอไรเซอร์ด้วยนะคะตัวนี้สารสกัดจาก oil ธรรมชาติที่แบบ ล้ำมากยังไม่เห็นแบรนด์ไหนที่ ทำเนื้อ oil ได้สบายผิวเท่านี้ชุ่มชื่นได้กำลังดีเท่านี้ไม่มากไปไม่น้อยไปแต่มันเป็นกำลังดีที่มันอยู่กับผิวแล้วมันสบายผิวมันเป็นความรู้สึกที่แบบ ใช่ ฉันบรรยายได้ง่ายไหมเป็นความรู้สึกที่ใช่ ดี มีเหอะ <laughs> นะคะสิงกันไปอีกตัวสุดท้ายค่ะคนก็พูดมานานนานจนทุกวันนี้ก็ยังพูดกันอยู่นั่นก็คือ Kiehl's Dark Spot ค่ะ คนดีคนเดิมของหญิงพี่ที่แบรนด์อื่นไม่สามารถให้ได้ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นตัวนี้ส่วนผสมหลักของเขาคืออนุพันธ์วิตามินซีที่ใช้แล้วเห็นผลถ้าภาษาวัยรุ่นก็จะบอกว่าจึ้ง เพราะว่าวิตามินซีของเขาเสถียรมาก เป็นตัวเดียวตั้งแต่พี่อ้อมใช้เซรั่มมาที่เขาช่วยเรื่อง ลดเม็ดสีเมลานินและป้องกันการเกิดเม็ดสีเมลานินใหม่ได้ดีที่สุดเสถียรที่สุด ตั้งแต่ใช้ครีมมาจนถึงทุกวันนี้และสิ่งนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็น รอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิว แกใช้ตัวนี้ไปเลย สิบสี่ วันแกรู้เรื่อง จริงๆ ใครหน้าหมองเหมือนของเข้า แกใช้เลย สิบสี่ วันผิวแกกลับมาเป็นผิวเดิม ใครที่มีปัญหาฝ้ากระไม่ได้ช่วยขนาดนั้น กระแทบไม่ได้ช่วยอะไรเลย กระก็ยังเป็นอยู่นะคะ กระไม่ได้ช่วย แต่ฝ้า ฝ้าที่เกิดใหม่ สิบสี่ วันจางลงรู้เรื่อง แต่ฝ้าที่เป็นมานานแล้ว ใช้เป็น ยี่สิบ ขวดก็ไม่เห็นผล หยุดคซิตไปใช้ตัวอื่นที่ดูแลเรื่องฝ้าแบบจริงจัง เขาจะไปตอบโจทย์เรื่องการลดเม็ดสี ก็เลยทำให้ฝ้าที่เกิดใหม่เนี่ยมันจางลงแต่ไม่หายไป ขีดเส้นใต้กันก่อน คุยกันก่อน ฝ้าไม่ได้หายไปจากตัวนี้ แต่จางลงเท่านั้น แล้วก็จางลงได้จริง เมื่อเขาจางแล้วก็ไปใช้ผลิตภัณฑ์ที่ตรงจุดเกี่ยวกับเรื่องฝ้า ถ้าเกิดใหม่หายได้ เอาอย่างนี้ดีกว่าใช้ให้มันตรงจุดใช้ให้มันรู้เรื่อง เพราะฉะนั้นใครมีปัญหาเรื่องความหมองนะคะ ตอบโจทย์ได้มากกว่าเจเนฟิกนะ ความหมองอะตัวนี้ใส แต่ใสไม่สู้สิ่งนี้เนอะ สิ่งเนี้ย สิ่งเนี้ยจะแบบว่าใสกว่านะคะ เพราะว่าวิตามินซีของเขาเนี่ยเข้มข้นกว่า แต่เขาเป็นบริษัทเครือเดียวกันเนอะ เออ อ่ะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหานะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเออเม็ดสีของฉันผลิตเยอะจนเกินไป Kiehl's ตอบโจทย์ ใครมีรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิว สิ่งนี้ฉันเชียร์สุดใจขาดดิ้น ฉันไม่เคยใช้สิ่งไหน แล้วก็ประสิทธิภาพเสถียรเท่าแบรนด์นี้มาก่อน เท่า Kiehl's มาก่อน Kiehl's ยังเป็นคนดีคนหนึ่งของหญิงพี่ เนื้อเซรั่มของเขาเป็นสีใส ความข้น ความซึมไว ความชุ่มชื้น พอๆกับเอสเต้กับ Lancôme Génifique เลย เนื้อเดียวกัน ต่างกันแค่สี สีเขาใสจ้วสีของ เจเนฟิกเนี่ยขุ่นขึ้นมานิดนึง สีของเอสเต้เนี่ยเขามีความเหลืองขึ้นมานิดนึง แต่เนื้อคือแบบคล้ายกันมากนะคะ คุณน้องค่ะ นี่ก็เป็นการสรุปภาพรวมนะคะ เซรั่มทั้ง ห้า ตัวนี้ว่าเหมาะสำหรับใครบ้าง อยากให้ทุกคนเนี่ยได้มีเซรั่มที่ดีที่ถูกกับโรคที่ตรงกับผิวตรงกับความต้องการตรงกับปัญหาที่เรามีอยู่ ไม่ใช่ว่ากว้านซื้อทุกสิ่งทุกอย่างที่คนอื่นเขาบอกว่าดี แต่ลืมถามตัวเองว่าสิ่งที่ซื้อมามันตรงกับปัญหาของเราไหม มันใช่สิ่งที่เราอยากได้หรือเปล่า แกไม่ต้องฟุ่มเฟือย แกซื้อสิ่งที่ถูกโรคตรงกับความต้องการของแกไปเลยหนึ่งสิ่ง ลงทุนกับมันไปเลย ไม่ต้องไปกว้านซื้อด้วยสิ่งทุกอย่างมา มันเปลืองลูก ใช้ก็ไม่เห็นผล เพราะมันไม่ตรงโรคกับหนู ไม่เอานะคะ เราจะซื้อสิ่งที่ตรงกับผิวของเราเท่านั้น และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือต้องวิเคราะห์ผิวตัวเองให้ถูก ดูผิวของตัวเองให้ดีว่าปัญหาที่มีอยู่อันเนี้ยมันคืออะไร เหมือนกับรอยอันเนี้ย มันคือรอยจากสิว รอยจากฝ้า หรือรอยจากกระ อันนี้คือเป็นกระนะคะ ไม่ใช่ฝ้า ถ้าฝ้าจะมีความเงาเงาตรงเนี้ยเงาเงาอย่างเงี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยฝ้า แต่ถ้าจุดแบบเนี้ยคือกระอ่าแต่ถ้าเป็นจุดพี่อ้อมไม่มีรอยสิวอะสิ ถ้าเป็นจุดแบบว่าจุดที่เกิดจากสิวอะค่ะ เราจะรู้เองเนาะมันเป็นจุดที่เกิดจากสิว เป็นรอยที่เกิดจากสิว เราก็จะได้แก้ไขปัญหาให้ตรงกับผิว ตรงกับปัญหาของเรา เพราะฉะนั้น ไม่มีใครที่จะรู้ปัญหาผิวของเราได้ดีเท่าตัวเราเอง ส่องกระจก ทุกมุม ทุกปัญหาเราจะได้เห็นวางใจเป็นกลาง ไม่เข้าข้างตัวเองในการวินิจฉัยโรคของตัวเองนะคะ จะได้มีสกินแคร์ที่ดีๆ ดูแลผิวพรรณของตัวเองเนี่ยให้ดีแบบนี้ไปนานๆ เมื่อเราเจอผลิตภัณฑ์เจอสกินแคร์ที่มันถูกกับผิวเราแล้วอะค่ะ มันจะช่วยสตาร์ฟผิวของเราให้ผิวของเราดีแบบนี้ต่อไป พี่อ้อมน่ะวัยใกล้โอ้โหสามสิบปลายแล้วอะค่ะ ใกล้เลขสี่เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะคะ เมื่อผิวของเราเนี่ยไป เทียบกับคนแบบรุ่นราวคราวเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ เราจะรู้ได้เลยว่า อ๋อ นี่แหละคือผิวที่เกิดจากความใส่ใจตัวเอง อืม นี่คือผิวที่เกิดจากการดูแลตัวเองที่ดีนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการดูแลผิว ไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันอายุเยอะแล้วฉันจะดูแลผิวของตัวเองไม่ได้ ไม่จริง ไม่ว่าคุณจะอายุน้อยหรืออายุเยอะ การดูแลผิว อายุไม่ใช่ข้ออ้าง ความใส่ใจเท่านั้นคุณต้องรักตัวเองก่อน นะคะ รักผิวของคุณ เวลาคุณส่องกระจกอะคุณเห็นผิวของคุณดีอะคุณก็มีความสุขคนอื่นเห็นผิวของคุณเขาก็มีความสุขเหมือนกันนะคะ อยากให้ทุกคนมีผิวดีไปด้วยกันนะคะ ใครมีคำถามเพิ่มเติมถามเข้ามาได้ รายละเอียดผลิตภัณฑ์ลิงก์ในการซื้อด้านล่างนะคะ no spon นะคะ ทุกคนค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งริงริงให้หญิงพี่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้หญิงพี่พร้อมสวยได้ไม่ยากมาขอลาไปก่อนนะคะ บาย